ถ้าเห็นตรงที่มันเกิดทุกข์ เห็นภาวะของความดับไป เห็นความดับ เวลาเราปล่อยวาง ที่บอกว่าความทุกข์เกิดจากความยึด การหลงเข้าไปอยู่ในอารมณ์ ถ้ามันเกิดการปล่อยวาง มันหลุดออกจากความทุกข์ทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าญาณ วิปัสสนา บางทีเห็นแล้วก็เกิดความสลดหดหู่ เห็นแล้วเกิดความเศร้า เห็นแล้วเกิดความขยะแขยง เห็น ความคิดความปรุงแต่งเป็นของน่ากลัว เห็นความคิดสักแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอ เขาเรียกว่าสมสีสี นะ มันเป็นเสมอกันทั้งหมดเลย คือรูปกับนามก็มีสถานะเป็นเหมือนกัน <coughs> ไม่มีความต่าง ถ้าเราเห็นแบบนี้ อยู่บ่อยๆนี้เราเริ่มมีปัญญา เรามีปัญญา ดูเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดการดับแบบนี้ ให้มันต่อเนื่อง เราอย่าไปหลงอยู่กับอารมณ์ที่มาปรุงแต่งจิต แต่ให้เห็นเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตเนี่ย มันไม่เที่ยง ปรุงแต่งจิตมันจะทำให้เป็นทุกข์ ถ้าเราเห็นว่ามันเที่ยงคือเราเล่นกับมัน มันจะทุกข์ มันจะหนัก พอเห็นมันก็ปล่อยวาง พอปล่อยวางจิตมันก็ว่าง นะ มันไม่หนักอะไร มันก็เกิดความสุข เกิดปีติ เกิดความสงบ สงบคือสงบไม่ปรุงแต่งนั่นเอง ไม่ใช่สงบแบบนิ่ง สงบเพราะมันไม่ปรุงแต่ง เห็นว่าเป็นทุกข์ เราไม่ยุ่งกับความทุกข์ ทุกข์ก็ไม่ปรุงแต่งเรา เราก็ไม่ต้องมาแก้ไข อย่างความคิดอยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามอยากมีอยากเป็นเนี่ย มันมากดทับจิตเรา จิตเราก็ไม่สงบมันเราต้องวิ่งตามมัน ต้องอยากได้อยากเป็นอะไรก็ตาม แต่นี้พอเรารู้เท่าทันว่าเราก็ปล่อยวางไม่เอาแล้ว มันเป็นความปรุงแต่งเฉยๆให้จิตมันอยู่สงบ มันก็สงบของมันนะทีนี้ ไม่ต้องปรุงแต่ง